สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พาเพื่อนๆมากิน ยำ รวมมิตรนะคะยำรวมมิตรใส่ไข่ สองเครื่องด้วยนะคะเพื่อนๆพอดีไปงานมานะคะไปเที่ยวงานข้างบ้านนะคะ เขามีงาน มีงานเอ่อมีงาน ขายอาหารค่ะเพื่อนๆก็ไปซื้อยำนะคะรวมมิตรมานะคะเพื่อนๆจานนี้ร้อยสิบบาทนะคะเพื่อนๆโหแพงมากนะ เดี๋ยววันหลัง ซื้อกุ้งมาแล้วก็ซื้อวุ้นเส้นมาแต่ว่าถ้าเราซื้อมาทำเองอะค่ะเพื่อนๆคอสมันจะแพงมากเลยค่ะ ไหนจะต้องวุ้นเส้นใช่ไหมคะไหนจะต้องกุ้งค่ะ เอ่อเขาใส่กุ้งให้สองตัวถ้าร้อยหนึ่งอะค่ะยำรวมมิตร อ๋อ แต่ยังไงก็ตามนะคะเรา ลงทุนเองนะคะได้ของเยอะได้ของ คือเราต้องเราต้องจ่ายนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราได้ของเหลือเก็บไว้กินนะคะ ได้แล้วก็เราสามารถได้ปริมาณเยอะนะคะก็ อันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะมันก็แพงอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจัดงานแฟร์ค่ะเขาก็จะต้องจ่ายค่าเช่าที่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะนานๆกินครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆกุ้งเขาก็ใส่ให้สองตัวแต่ว่าเคเคก็ ใส่เพิ่มอีกสองนะคะเพื่อนๆก็กลายเป็น สี่ตัวนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยค่ะการทำ ยำ รวมมิตรนะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยาก อยู่ที่น้ำยำค่ะน้ำยำ เราก็ทำไว้นะคะกระมังโตๆเลยนะคะแล้วก็ น้ำยำอาจจะเป็นน้ำยำสามรสนะคะเดี๋ยวแม่พาออกไปเมื่อกี้ลูกแล้วก็ มันไหนจะมีวุ้นเส้นไหนจะมีผักใช่ไหมคะ ไหนก็จะมี ไส้กรองไส้กรอกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกหลายๆอย่าง นะคะเอ่อ อย่างเจ้านี้นะคะเขาก็จะใส่ เขาก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะมีลูกชิ้น เพื่อนๆมีลูกชิ้นแบบนี้นะคะก็คือราคาถูกแต่ว่า สำหรับแม่ค้า จะเป็นคอสทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้น เขาลงทุนไป เขาขายจานละร้อยบาทนะคะก็ไม่เป็นไร ก็กินได้นะคะถือว่าไม่แพงแต่ถ้าเราทำเองเราก็ได้เยอะกว่า แน่นอนแต่ว่าเราลงทุนมากกว่านั้น มากกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะประมาณ สองสามร้อยบาทนะคะเพื่อนๆถึงจะได้ยำมาจานหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอย่าว่า แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าเลยค่ะ นะคะก็ วันนี้พาเพื่อนๆมา มากินยำนะคะยำยำแซ่บๆนะคะเบกกี้อย่าเสียงดังนี่เป็นยำลูกกินไม่ได้ ยำแซ่บๆนะคะเพื่อนๆขาคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ